สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วกับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นต้องขอกราบ เอฟ ซี ก่อนนะคะ กราบไว้ในดวงใจเลยที่ลงคลิปช้านะคะ พอดีปิ๊งมีติดปัญหาติดธุระนิดหน่อยนะคะ แต่ก็พยายามที่จะอัพคลิปให้เร็วที่สุด คราวนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำนายกัน เหมือนเดิมเลยค่ะ ปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง เหตุการณ์ สิบสอง ภพเรือน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ คนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบแปด ตุลาค่ะ ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ส่วนใครที่รู้ลัคนาตัวเองเทียบดวงแล้วนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ วันนี้ก็อาจจะมีน้องหมูนุ่มมากวนในระหว่างคลิปนิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ สิบสอง ใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ๊ะ มันเกินหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใบแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง เรียบร้อยค่ะ ปิ๊งใช้ไพ่อันใหม่อ่ะ มันก็เลยอาจจะแบบติดไพ่มันก็จะติดกันอยู่บ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ก็จะให้เห็นว่าแบบเวลาทำคลิปเนี่ยคือเรียวจริงๆนะ ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยนะคะ ให้เห็นว่าเป็นการทำนายสดจริงๆ ถึงแม้แบบจะออนคลิปก็แล้วแต่ โอเค เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรก ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศ โอ้โห เห็นใบหนึ่ง โชคดีมาก เดี๋ยวเก็บเอาไว้แล้วจะดีใจแน่ๆเลยนะคะ เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกก่อนเลย ก็คือในเรื่องของตำแหน่งตนุ ในเรื่องของตัวตน อารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดของเรานั่นเองนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สุขกายสบายใจมากๆเลยนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ คือบางทีเนี่ยตัวเราเองเนี่ยจะคาดเดาอารมณ์ตัวเองไม่ไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะว่าคุณเป็นคนธาตุลมเนาะ บทที่อยากจะทำอะไรคุณก็จะคิดทำทันทีทันใด แต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณเนี่ยมันช้าลงมากขึ้น มัน slow life มากขึ้น คุณมีความสุข คุณ enjoy กับอะไรที่มันแบบ เรียบง่ายมากขึ้น ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องไปเที่ยวปาร์ตี้ แค่การอยู่กับตัวเอง หรือว่าอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรักเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่มันหิวใจคุณ หรือว่าทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองมากๆ ถือว่าพลังงานในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเต็มเปี่ยมนะคะ พอนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมันเต็มเปี่ยมแบบนี้แล้วเนี่ย ปิ๊งเชื่อว่าไม่ว่าจะเจอในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆเนี่ย คุณจะจัดการแล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้แน่นอนค่ะทีนี้เรื่องที่อาจจะต้องหนักใจนิดนึงนะคะ ก็คือในเรื่องของงานค่ะ ตำแหน่งกัมมะเนี่ยขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของงาน ในการทำงานน่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ทำงานคนเดียว ปิ๊งยังมองว่ายังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานโดยการต้องเจอผู้คน หรือว่าจะต้องการ ต้อง ต้องเป็นการทำงานที่ใช้ในเรื่องของความเป็นทีมเวิร์กนะคะ ที่ดีเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของแนวคิดทัศนคติมุมมองที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหานะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วย สำหรับคนที่ทำงานประจำก่อนนะคะ ตำแหน่งวินาศเนี่ยมันก็คือขึ้นมาเห็นไหมความทุกข์กายความทุกข์ใจ ช่วงนี้หัวหน้างานของคุณ หรือว่าคนที่ทำงานกับคุณเนี่ยอาจจะจู้จี้จุกจิกเป็นพิเศษ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจ ส่วนคนที่ทำธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้อาจจะต้องเน้นไปในเรื่องของการเจรจานะคะ การต่อรองที่อาจจะต้องแบบพูดย้ำๆ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาบ่อยๆ เพราะว่าขึ้นมาว่าไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่กับคู่ค้ากับคนที่มา อุดหนุนคุณนะคะ เหมือนอารมณ์แบบคุณขายของแล้วมีคนเข้ามาซื้อแบบเนี้ย เขาก็อาจจะเหมือนกับถาม แล้วก็มีดีเทลอะไรต่างๆเยอะ ทำให้คุณเนี่ยจะต้องใช้ในเรื่องของวาทศิลป์หรือว่าการเจรจาการต่อรองนะคะ การตกลงอะไรพิเศษ มันก็จะดูช้าๆไปนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าขึ้นมาตำแหน่งอริเนี่ย มันเกี่ยวกับในเรื่องของคนที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะ เวลาตอนที่คุณทำงานเนี่ย คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความตั้งใจสูงอยู่แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ให้ระวังในเรื่องของตัวถ่วง หมายถึงอะไร บางทีคุณแบบโคตรจะตั้งใจทำงานเลย คุณทำเต็มร้อย แต่คุณหันไปมองบางคน คุณจะแบบอะไรวะเนี่ย ทำไมตั้งใจแค่นี้ ทำไมทำแค่แบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมแบบ ดูมีปัญหาเยอะกว่าชาวบ้านเขา คุณก็จะเจอนะคะ ตำแหน่งแบบนี้ เพราะว่าขึ้นมาถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้างาน คุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ตำแหน่งปุตตะ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของบริวารของคุณเนี่ย ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ พูดง่ายๆ ถ้าเกิดทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย คุณจะเก่งกว่าคนอื่น แต่คนอื่นเขาจะไม่ค่อยเก่ง เลยกลายเป็นว่าคุณเนี่ยแทนที่จะเหมือนกับโฟกัสแต่ตัวเอง คุณต้องไปนั่งโฟกัสทีมโฟกัสคนอื่นด้วยนะคะ ในเรื่องของแนวคิดหรือในเรื่องของรูปแบบการทำงานนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆเนี่ย ในเดือนนี้ปิ๊งมองว่ายังไม่ค่อยมีอะไรที่มันเด่นชัดเท่าไหร่ มันเหมือนกับคุณจะต้องพยายามทำหน้าที่หรือสิ่งที่มันมีอยู่เพิ่มเติมให้ดีที่สุดก่อนค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการเงิน อ่า เบคอนกระโดดมาอีกแล้วนะ ในเรื่องของการเงินค่ะขึ้นมารายรับรายจ่ายพออยู่ได้นะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเงินจะพอไหมจะใช้หรือเปล่าคุณเชื่อไหมทุกครั้งคุณเอาตัวรอดได้เสมอขอให้คุณแบบเชื่อมั่นตัวเองเถอะให้ย้อนกลับไปดูดวงชะตาของคุณก็ได้ชาวลัคนาราศีตุลนะเขาเรียกก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นนักพลิกแพลงอ่ะมันเหมือนจะไม่รอดมันก็รอดมันก็พ้นมาทุกครั้งเนี่ยในเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายอะไรต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมาแต่คุณก็สามารถที่จะจัดสรรจัดการได้ ทีนี้ในเรื่องของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของรายจ่ายปิ๊งขอดูนิดนึงละกันให้ระวังในเรื่องของการซื้อของนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการวางแผนการซื้อของการใช้เงินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณคาดหวังคุณตั้งใจไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของ การที่คุณอยากจะครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องลองดูแล้วกันนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะถ้าเกิดคุณฟังอยู่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้อยากจะได้จังเลยนู่นนี่นั่นจังเลยพอถึงเวลาเนี่ย คือมันจำเป็นไหมมันดีกับเราไหมมันดีแน่นอนแต่คุณต้องดูว่าณเวลาเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่มีสิ่งเนี้ยคุณสามารถใช้ชีวิตได้ไหมถ้าเกิดคุณสามารถใช้ชีวิตได้คุณก็ต้องปล่อยไปก่อนอย่าไปแบบ ตามใจตัวเองมากนักนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยสวยงามยังไม่ค่อยโดดเด่นส่วนในเรื่องของเพื่อนค่ะไม่คบใครเลย อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ให้ระวังข่าวนะเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนเกี่ยวกับคนใกล้ตัวที่อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วก็ตัวคุณอาจจะต้องเหมือนกับไป หาเขาไปเยี่ยมเยียนเขาเกิดขึ้นนะคะส่วนตำแหน่งที่มันสวยงามก็คือในเรื่องของตำแหน่งพันธุมันจะโดดเด่นนะสำหรับคนที่ใช้ในเรื่องของสถานที่ที่อยู่อาศัยของตัวเองทำมาหากินนะคะขึ้นมาว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องคุณเนี่ยไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้ในช่วงนี้ให้สบายใจได้ส่วนใหญ่ปัญหาต่างๆเนี่ยจะมาจากในเรื่องของงานมาจากในเรื่องของคนหรือว่าเป็นปัจจัยภายนอกมากกว่าไม่ใช่ปัจจัยภายในที่เกี่ยวกับครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะคราวนี้อีกตำแหน่งหนึ่ง สำหรับความรักละต้องระวังเลยนะ ชาวลัคนาราศีตุลให้ระวังการทะเลาะกับแฟนการพูดจากันรุนแรงนะคะคือคุณน่ะเป็นประเภทพวกเหมือนกับบทจะพูดอ่ะคุณก็พูดตรงพูดแรงเลยก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าขึ้นมามันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วก็ทำให้มีปัญหาลุกลามกันใหญ่โตขยายเพิ่มเติมนิดนึงสุดท้ายก็ดีกันน่ะถ้าเกิดรู้อยู่แล้วไม่เลิกกันไม่ต้องเสียเวลาทะเลาะหรอกอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามได้ก็ต้องมองข้ามกันไปชีวิตคู่เนี่ยมันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบสิ่งที่คุณจะอยู่ได้ด้วยกันก็คือในเรื่องของความรักแล้วก็ความเข้าใจพื้นฐานนะคะปรับในเรื่องของความสบายใจก่อนส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวมันก็จะตามมาเองก็ต้องใจเย็นๆนะคะส่วนคนโสดเป็นแบบไหนอ่ะขยายนิดนึงคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดจะมีคนเข้ามา นะคะ แน่นอนทีนี้คนนี้เขาจะทำงานสายงานอาชีพเดียวกับคุณใกล้เคียงกับคุณ คุณอาจจะเคยเจอเขามาละนะคะ สักระยะหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้เท่าไหร่นักนะคะ เพราะอะไรอ่ะไหนดูซิอืม เพราะคุณอาจจะมองเรื่องเงินเป็นหลัก นี่ไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเงิน คิดแต่เรื่องเงินใช่ไหม เอ๊ะ คู่ที่ดีเขาจะแบบ support เราได้หรือเปล่า หรือเขาจะมีเงิน มีเงิน support เราบ้างไหม อ่ะ เอาเป็นว่าเขาไม่ได้มาหลอกมาเกาะอะไรคุณละกัน ถ้าเกิดคุณจะเปิดใจอะเปิดใจได้ อย่าไปกลัว อย่าไปคิดมากนะคะ คือบางคนน่ะอยากจะได้เหมือนกับคนที่มีแบบ คนที่มีพร้อม คนที่ support คุณน่ะ แต่ในความเป็นจริงอะคุณเชื่อไหมว่า ตามที่แบบปิ๊งแบบรู้จักนะ ปิ๊งก็จะคุยกับคนอื่นเยอะมากเลย บางคนนะมีเขาไม่ให้ก็มี แต่บางคนมีน้อยแล้วพร้อมที่จะให้เราเต็มร้อยมันก็มีเยอะแยะ อย่าเพิ่งไปตัดโอกาสให้กับตัวเอง พยายามเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ปิ๊งเชื่อว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพอ่ะนะคะ ให้ระมัดระวัง ออฟฟิศซินโดรมมาเลยอ่ะ คอบ่าไหล่มาเต็มโรคยอดฮิตเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแบบนั่งทำงานต่างๆ อาจจะทำให้คุณปวดเมื่อยเรื้อรังเกิดขึ้นนะคะ เกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม เกณฑ์อุบัติเหตุให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทาง แต่มันจะเป็นการเดินทางใกล้ๆอ่ะ ให้ระวังการเฉี่ยวชนนะคะเกิดขึ้นมา แล้วก็ตำแหน่งสุภะนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตานะ ผู้ใหญ่ยังคงเมตตาอุปถัมภ์คุณอยู่ในระหว่างเดียวกันในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไร คุณมีเกณฑ์แนวโน้มนะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นลักษณะเป็นคู่นะคะ เหมือนกับ พ่อปู่กับแม่ย่าอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นสายพญานาค หรือถ้าเกิดเป็นสายเทพก็อาจจะเป็นพระแม่อุมากับพระศิวะเป็นต้นนะคะ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะ แต่ขึ้นมาถ้าเกิดคุณไหว้อยู่แล้ว คุณมีความเชื่ออยู่แล้ว คุณทำต่อไป ปิ๊งเชื่อว่าเจตนาดีคิดดีทำดีสุดท้ายก็ต้องได้ดีแน่นอนค่ะ ส่วนการทำบุญเสริม ในเดือนนี้จะเน้นเกี่ยวกับอะไร ให้ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธินะ เกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ หลอดเลือดทางสมองต่างๆ บริจาคเงินเข้าไปตามมูลนิธิต่างๆ ตามนี้ได้เลย เป็นการแก้เคสเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของสภาพคล่องต่างๆ ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะคาดหวังให้มันดีขึ้นนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ปิ๊งแบบร้องว้าวตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งโชคลาภสวยมาก นี่ดูสิขึ้นมาเป็นพระพิฆเนศเลย มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยขึ้นมาสวยงามแล้วก็ดีจริงๆนะคะ นอกเหนือจากนี้นะสื่อนำโชคจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางคนอาจจะมีการแบบไปเซียมซีที่วัดต่างๆลองดูแล้วกันนะคะเนี่ยแหละพวกสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆจะนำโชคนำชัยมาให้กับคุณ ส่วนในเรื่องของไพ่เลขนำโชคค่ะ เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้ไพ่เลขนำโชคเนี่ยจะหยิบให้ทั้งหมดสามใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสามใบนี้จะมีเลขอะไรกันบ้างค่ะ แปด สาม ห้า นะคะ ตามนี้เลย แปด สาม ห้า อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะ ถ้าเกิดเลขรองนะคะ ก็คือจะมีเลขสองแล้วก็เลขสี่ค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุล แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊ง สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah.